ชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เรียกว่า เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ชาวราศีกรกฎไม่เคยมีก็จะมีในช่วงนี้ ท่านหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายชาวราศีกรกฎเนื่องด้วย ในช่วงต่อไปนี้ดวงของท่านนั้นเปิดรับโชครับลาภ ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีกรกฎ ท่านจะไม่มีโชคไม่มีลาภทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ การเงินก็มีบ้างไม่มีบ้างบางทีบางครั้งไปรับจ้าง ไปหางานทำก็ไม่ได้ดังใจที่เราต้องการ บางทีนั้นในเรื่องของการงานก็ไม่มีทำบางครั้งบางคราวก็มีการสะดุดมีการติดขัด จึงทำให้ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนที่แล้วไม่ได้ประสบกับความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไป ชาวราศีกรกฎจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการทำงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะสมัครงาน หรือว่าท่านจะไปติดต่ออะไรก็จะเป็นผลดีกับท่าน ในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎก็จะ มีคนคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าหากว่าท่านไม่พอใช้หรือว่าขาดมือก็สามารถขอหยิบขอยืมเพื่อนฝูงได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนกันยานี้ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ อย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องเรียกว่าท่านจะทำอะไร ก็มีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาเกยท่านบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านเคยคาดคิดไว้ว่าไม่ได้ท่านก็สามารถได้ในช่วงนี้สิ่งที่ท่านเคยรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่ารอคอยอะไรก็แล้วแต่ก็จะสมหวังท่านก็จะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป งานก็จะมีเงินก็จะเข้ามาหาท่าน อีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้น ดวงของท่านมีความโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดจะมีคนช่วยเหลือท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถ้าว่าท่านจะลงทุน อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าชาวราศีกรกฎ ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก การงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภ รวมถึงดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีความสว่างไสวทำอะไรก็ มีแต่สิ่งดีๆทางนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของ ชาวราศีกรกฎนั้นเปิดแล้วเปิดรับโชครับลาภ เจ้าที่เจ้าทางก็ให้การช่วยเหลือท่าน ท่านจะทำอะไรก็เรียกว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่านทางนั้น ชาวราศีกรกฎในเรื่องของโชคลาภก็จะมี ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง การทำงานก็ถือว่าท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาก็เปรียบเสมือนว่า ท่านก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็พอมีบ้างในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ จะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังพอดี เรียกว่าไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆชาวราศีกรกฎ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านก็จะเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ บางคนก็ ไปเจอเจอเนื้อคู่ด้วยตัวเองหรือบางคนก็มีแม่สื่อแม่ชักนำพาให้ท่านได้รู้จักมักจีกันในช่วงนี้ ถือว่าชาวราศีกรกฎในเรื่องคู่ครองนั้นก็ให้ท่านมองดูให้ดีในช่วงนี้จะมีเข้ามาท่าน มากมาย จะมีคนดีและจะมีคนที่เรียกว่าไม่ดีเข้ามาคละเคล้าปะปนกันก็ให้ท่านเลือกดู ถ้าหากว่า เลือกดีก็ได้ดีถ้าหากว่าเลือกไม่ดีท่านก็จะเสียใจไปจนวันตายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการมีคู่ครองนั้นให้ท่านเลือกดูให้ดีมองให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ บางคนก็เข้ามาด้วยความรักความใคร่บางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกรกฎจะคบใคร ก็ให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะคบกัน ถ้าหากว่าเราคบไม่ดีคบคนที่ไม่ดีก็จะทำให้ตัวเรานั้นหม่นหมองอับเฉาได้ เพราะฉะนั้นเรารู้แต่หน้าเราไม่รู้ใจเขา ให้ท่านระมัดระวังไว้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้ จะเป็นการดีของใช้ของสอย ของในครัวเรือนหรือว่าของในบ้านอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมก็ให้ท่านระวังไว้บางทีเขาหยิบยืมไปแล้วก็ไม่เอามาคืนเรา เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้เวลาเราไปขอคืน ไปทวงคืนก็อาจจะมีเรื่องมีราวได้เพราะฉะนั้นให้ท่าน ตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือแม่ใครเขาหยิบเขายืม จะเป็นการดีในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎทำอะไร ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง ทำอะไรก็อย่าไปไว้ใจใคร ในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนั้นดวงของท่านจะกลับดีเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีกันในช่วงของเดือนกันยา นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไป ชาวราศีกรกฎก็จะมีโชคมีลาภกลับเข้ามาอีกครั้ง ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานก็จะดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ บางคนนั้นทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้าน ก็จะมีบริวารมีลูกน้องและจะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือท่านถือว่าดวงของท่านนั้น ก็กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีกรกฎ จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆ บางคนนั้นก็ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะไปทำงานต่างจังหวัดก็มีก็ถือว่าในเรื่องของการงานของท่านนั้นทำแล้วก็มีความสุข มีความสำเร็จมีความสนุกสนานงานที่ท่านทำเป็นงานที่ ดีและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย จึงทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความสุขอยู่กับในด้านของการทำงาน ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัย ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็มีภูมิต้านทาน ที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใครทั้งนั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความแข็งแกร่ง นอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีบ้าง ในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้ท่านใดที่สูงอายุให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของโรคเก่าๆโรคประจำตัวอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวาน หรือเกี่ยวกับในเรื่องของภูมิแพ้อันนี้ให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็อาจจะมีบ้าง เล็กๆน้อยๆไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระวัง ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของคำพูดคำจา ถ้าหากว่าเราไปสังสรรค์ก็ให้ท่านพูดจาดีๆอย่าไปพูดอะไร พูดอะไรก็ต้องคิดก่อนพูดถ้าหากว่าเราพูดไปแล้วอาจจะไม่ดีอาจจะต้องมาคิดทีหลังก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคำพูดของเราย่อมจะเป็นนายของเราเราพูดดีก็ดีเราพูดไม่ดีก็จะเป็นภัยกับตัวเรา เพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่รับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันวันนี้จงโชคดีกันทุกคนท่านจะนึกคิดอะไร ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาเงินทองก็ให้ไหลมาเทมา อยากได้อะไรก็ให้ได้ดังใจที่ท่านต้องการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี